คราวนี้ลองมาดูโจทย์ข้อนี้บ้าง อันนี้จะเห็นว่ามันเป็น x กำลังสองลบ แปด x บวก สิบหก ก่อนอื่นเลยอยากรู้ว่ามันใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหม ให้เช็คอะไรนักเรียน เช็คตัวหน้ากับตัวหลังใช่เปล่า ดูซิว่าตัวหน้าเนี่ยมันมีอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ x กำลังสองบ้าง ก็คือ x ทั้งหมดยกกำลังสอง แปลว่าตัวหน้ามันเท่ากับ x แล้วหลังล่ะมันมีอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้สิบหกบ้าง ตัวที่มันยกกำลังสองแล้วได้สิบหกก็คือสี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกแปลว่าตัวหลังอ่ะมันเท่ากับสี่นั่นเอง เราก็เข้าสูตรเลยเราจำได้ว่าอ๋อถ้ามันมีตัวหน้ากับตัวหลังที่มันสามารถยกกำลังสองแล้วได้ไอตัวตามโจทย์นี่นะเข้าสูตรเลยว่าหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะแยกออกมาจะแยกพหุนามออกมาได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองแปลว่าไอตัวเมื่อกี้ ไอแปดไอ x กำลังสองลบ แปด x บวกสิบหกเนี่ยมันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปอันนี้ได้แน่ๆเออเพราะว่าเราเช็คอะไรเช็คหน้าแล้วใช่ไหมแล้วก็เช็คตัวหลังแล้วว่าเออมันมีตัวที่มันยกกำลังสองได้นะแปลว่าหน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองลบสองหน้าหลังลบสอง หน้าก็คือ x หลังก็คือสี่อ่านักเรียนสังเกตดูดีๆสองคูณ x คูณสี่ได้เท่ากับ แปด x ไหมได้เท่ากันแปลว่าเนี่ยแหละถูกทางแล้วบวกกับหลังกำลังสองก็คือสี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกนี่ไงสี่ยกกำลังสองเท่ากับสิบหกเออเท่ากันพอดีเลยแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยแหละโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยมันสามารถแยกตัวประกอบของพหุนามออกมาได้เป็น หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็คือ x ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยแหละคือคำตอบ